ผมว่าเมื่อวานประมาณ3 ล้านทวิตเนี่ย น่าจะประมาณ1 ล้านที่แบบจดชื่อผมไป ทุกครั้งที่เก่งเป็นคนถ่ายอ่ะถ่ายน้องอ่ะรูปจะสวยทุกครั้ง magic moment มากว่าจะมีหรือเปล่าลูกเขยคนโปรดที่แท้จริงจะมีอยู่หรือเปล่า
อ่ะเป็นไงคะ
ครับ
ขอถามก่อนเพิ่งบินมาสดๆร้อนๆเลย
สดสดสดร้อนร้อนๆเลย
แล้วเป็นยังไงบ้าง
โอ้โห
ไป แฟนๆที่นั่นเป็นยังไงบ้างคะ
เรียกได้ว่าแบบเกินความคาดหมายมากๆเลยฮะก็พี่ๆแบบให้การต้อนรับดีมากๆเลยครับก็ โอ้โห ไปปุ๊บก็ลงไปทานข้าวก่อนเลยเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าที่นั่นแบบดังเรื่องหม่าล่า
อ่า
เอ้ยเออ
ไปปุ๊บผมเปิดเลยหม่าล่าอร่อยมากมันจะแบบเหมือนเป็นไก่แบบผัดหม่าล่าอะไรแบบเนี้ยใช่แล้วก็มีพี่ๆที่อยู่ที่นั่นแบบเขาแนะนำที่เป็นเอเจนซี่เขาแนะนำว่าแบบอันนี้แบบเป็นเหมือนเขาเรียกว่า original หม่าล่าเลยอะไรแบบเนี้ย
ก็เรียกว่าถึงถิ่นถึงถิ่นได้ชิมมาแล้วถึงถิ่น
ถึงถิ่น แล้วหลังจากนั้นก็คือทานหม่าล่าแบบเกือบทุกมื้อ
เออ
จริงเหรอชอบขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่มันอร่อยมากมันแบบ มันคือหม่าล่าที่แบบถูกต้องอ่ะอันนี้แบบต้นฉบับ
มันต่างจากเมืองไทยยังไงเล่าสิ
เออมันต่างยังไงอยากรู้เลย
อะไรแบบเนี้ย มันเผ็ด นิดเดียวคือเผ็ดเลย
อ่า
ลิ้นชา
เออมันลิ้นชาจริงๆใช่ไหม
ครับลิ้นชาเลยแล้วก็
เราชอบอะไรแบบนั้นเลย
ชอบชอบนะเป็นคนชอบทานเผ็ดลิ้นชาอะไรแบบเนี้ย
เออแล้วก็อะไรต่อ
แล้วก็ พอไปถึงอะเหมือนรู้สึกว่าได้กลับบ้านเพราะที่นั่นแบบเหมือนอยู่เชียงใหม่ มันอยู่เชียงใหม่มันอยู่พะเยาเพราะว่ามันเป็นป่าเป็นแบบภูเขาอะไรแบบเนี้ยแล้วข้างล่างก็จะเป็นแบบเป็นแบบเป็น
อะไรอ่ะเพราะอะไรเพราะอะไร อ๋อ
city ที่แบบ ไฮเทคมากแล้วก็อยู่ท่ามกลางป่าอะไรแบบเนี้ยมันรู้สึกว่ามัน balance กันมากๆ
อ่า ผสมผสานกัน
ใช่
ก็คือ
เออ
ใช่
ให้ความรู้สึกแบบว่าเราอยู่
ใช่เหมือนอยู่เชียงใหม่เหมือนอยู่พะเยา
ก็เลยติดใจหลายอย่าง
ติดใจตอนนี้ยังอยากกลับไปอีกอยากไปอีกอยากไปอีกครับ
อ่า
และอีกอย่างเห็นไปเก็บโปรเจกต์ที่แฟนๆทำไว้ให้ด้วยใช่ไหม
ครับอุ้ยตกใจมากคือทีแรก ก็คือเราได้ไปเดินรอบหนึ่งแล้วแล้วครั้งที่สองเราก็ไปเก็บโปรเจกต์เหมือนกับเวลาเราเก็บโปรเจกต์ที่อยู่กรุงเทพอะไรแบบเนี้ยที่มีพี่ๆทำให้แต่ที่นู่นก็มีพี่ๆทำให้เหมือนกันก็เลย
อ่า
อาจจะเก็บได้ไม่หมด
อ่า
ใช่ อะก็ขอโทษทุกคนด้วยก็มีที่นั่นที่รู้สึกว่ามันสะดวกกับการเดินทางอะไรแบบนี้ก็ไปเก็บก็ พี่ๆแบบ มามุง พี่ๆแบบเดินมาดูอะไรแบบเนี้ยก็เอ้ยเป็นใครอะไรแบบเนี้ยใช่
อ่า
แต่เราได้เห็นโปรเจกต์ทุกโปรเจกต์ที่แฟนๆทำให้ที่นั่นทำให้ใช่ไหม
เห็นเห็นนะครับเห็นนะครับใช่ก็เก่งก็ไถดูตลอดใช่แล้วก็ น่าจะเป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่เราได้ทำ ที่เราได้ไปเก็บครับ
เห็นว่าไปครั้งนี้ไม่ได้ไปแค่ fan meet ไม่ได้ไปเป็นแค่ไป fan meet เท่านั้นไปเป็นเจ้าภาพเลยเหรอ
อะไรนะครับ
ได้ข่าวว่าไม่ได้ไป
เออ
แค่งาน fan meet ไปเป็นเจ้าภาพเลยเหรอ
เรารับจ็อบถึงนู่นเลยเหรอ
คือ เอาจริงๆนะเกือบจะทุกแบบทุกเซตอะที่ได้ไปกับน้องอะเก่งแทบจะเป็นคนถ่ายทั้งหมดเลยอะไรแบบเนี้ยคือเก่งอะเป็นคนที่ชอบถ่ายรูป
อ่า
แล้วก็จริงๆอะตั้งใจจะเปิดแบบอีก acc หนึ่งอะเป็นแบบ
เอาจริงเหรอ
acc ฟิล์มเลยอะไรแบบเนี้ย
ลงวันนี้อย่างเดียว
แต่ก็ตั้งแต่ปีที่แล้วที่ไป DMD Land อะก็ยังไม่ได้เปิดสักที
หมายถึงว่าจะถ่ายแต่รูปน้องลงอย่างเดียวเลยแอคนั้น
ก็อันนั้นก็อาจ จะยัง อันนั้นอาจจะคลั่งรักเกินไป
เรายังไม่ถึงเลเวลนั้นเหรอ
อะไรนะครับ
เรายังไม่ถึงเลเวลนั้น
ก็ไม่รู้เหมือนกัน อาจจะยังตอบไม่ได้แต่ถ้าทุกคนสังเกต ทุกครั้งที่เก่งเป็นคนถ่ายอ่ะถ่ายน้องอ่ะรูปจะสวยทุกครั้ง แต่อันไหนที่น้ำปิงถ่ายเก่งอ่ะ มืดหมดเลย
ไม่จริง
จริงอ่ะฮะ
แฟนๆเขารวมมาว่าแบบเวลาที่จะเป็นถ่ายเก่งอ่ะเออแบบจะหล่อ
ครับ
นี่เรามาพูดกับแม่แม่น้ำปิงไม่ได้ไง
ขนาดนอนยังหล่อเลย เออ
น้องน้องถ่ายรูปสวยมากครับ
เออ
ถูกทำถูก
น้องถ่ายรูปสวยมาก
ท่องไว้เมื่อคืนเราทำอะไรไว้ท่องไว้เรา เราท่องไว้เราไม่มีสิทธิ์เลย
ไม่น่าเลย
จะบอกว่าน้องถ่ายรูปมืดไม่ได้เปลี่ยนคำเลย
น้องถ่ายรูปน่ารักมาก
เอ อมัน
แต่เก่งถ่ายรูปน่ารักกว่า
เออ
เพราะ ว่าแบบดี
อาจจะใช่เพราะว่าแบบดีถ้าทุกคนย้อนไปดูตอนที่แบบ
เออ
DMD อ่ะอยากจะบอกว่ารูปที่แบบใส่หมวกแล้วน้องแลบลิ้น อะไรแบบเนี้ยเป็นหูหมารูปนั้นแบบ magic moment มาก
เออ
เพราะว่าเป็นรูปที่แบบเราเดิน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 แล้วก็อยู่ๆน้องก็มาเล่นแล้วเราก็ snap ไว้อะไรจริงๆรูปนั้นอยากเป็นรูปแรกที่แบบเปิดใน account เลยแต่ไม่กล้าเปิด ฮะเก่งกลัวลืมรหัสไงเก่งชอบลืมรหัส
เก่ง ให้น้ำปิงช่วยจำแล้วกัน
ครับ
ให้น้องช่วยจำ
อ่ะลองหันมาหาคนช่วยจำดู
ใช่
หาคนช่วยจำ
ดูสีหน้าแม่ผมก็น่าจะได้คำตอบ
แม่บอกว่าตอนนี้จำทุกอย่างแล้ว จำทุกอย่างแล้ว
อ่ะไม่ช่วยไม่ช่วย
รูปนั้นน่ารักมากอยากให้ทุกคนไปดูอะไรนะครับ
พี่จะได้เห็นไหม พี่จะได้เห็นไหม
ลงแล้วน้องเอาลงแล้วเก่งเก่งเอาลงเหมือนกัน
แล้ว แต่ Magic Moment อาจจะมีอีกเรื่อยๆ
ก็พี่ๆจ้างไปได้ครับจ้างให้เราไปเที่ยวต่างประเทศได้
อ่า
แล้ว ผมก็จะถ่ายรูปน้องลงบ่อยๆฮะ
ขายเก่งอยู่นะ
แต่ก่อนที่จะพาน้องไปเที่ยวสารภาพบาปหรือยัง
ครับ ครับ
ว่าเมื่อวานเกิดอะไรขึ้นคะทำไมคุณถึงโดนเต็มขนาดนั้นโซเชียลนี่ไม่
เรียกว่ารถทัวร์ลงอ่ะ
เมื่อวานหลังมันยังไงบ้างหลังโดนหยิกหลังมันยังไงบ้าง
เมื่อวานหลังแอ่นนะ ผมว่าเมื่อวานประมาณ3 ล้านทวิตเนี่ย น่าจะประมาณ1 ล้านที่แบบจดชื่อผมไป ครับผมก็เลยต้องลงรูปน้องเพื่อไถ่โทษลงรูปน้องแบบทานหม่าล่าแล้วแบบเปื้อนอะไรแบบเนี้ย
ไม่คิดว่ามันเบาลงไหมคนลงรูปแล้วคิดว่ามันเบาลงไหม
ก็ไม่นะเพราะว่าจนถึงตอนนี้เทรนก็ยังติดอยู่ ก็ไม่รู้ว่าแบบ แม่น้องเขมจดจนถึงตอนนี้หรือเปล่า
เออ
อาจจะไม่
แล้วเมื่อไหร่ล่ะ เมื่อไหร่เนี่ยเมื่อไหร่เราอ่ะ เมื่อไหร่จะ
เมื่อไหร่จะรักกันเอ้ยไม่ใช่
นี่นี่ เขาจะบอกว่าเขามีแฮชแท็กแล้ว
ครับ
ลูกเขยคน
เยอะมากเลยนะอ่ะ
อุ้ย EP หน้าอาจจะเป็นโปรด
เออบอกเลยเหรอว่า EP หน้าเรามาแน่
ฮะ
มาเต็มแล้วงี้
เออ
ก็ทุกคนต้องรอดูพร้อมกันว่าจะมีหรือเปล่าลูกเขยคนโปรดที่แท้จริงจะมีอยู่หรือเปล่า
เออเราอยากเป็นไหมล่ะอยากเป็นไหมล่ะ
ครับ
อยากเป็นไหมล่ะ
อยากเป็นนะแต่ตอนนี้เป็นได้แค่ลูกเขยคนเปโรส ครับผมเป็นเปโรสอยู่
เพราะว่าถ้า EP หน้ายังไม่ดี
ครับ
คนเขามาแล้วนะ
มาแล้วนะ
มาแล้วเหรอ
ปลากระพงเขาว่ายมาติดๆแล้วนะคะ
เออ
อันนี้ก็ คือแข่งอะไรแข่งได้แข่งบุญวาสนาแข่งไม่ได้
เออ
ถึงจะรวยขนาดไหนแต่แบบใจไม่รักอ่ะ ก็เท่านั้นแหละ
เออ
ใช
ปลากระพง่เขาก็อาจจะ ใจไม่รักแต่มากะลองก็มาแล้ว
เอออันนี้สิ
และใจมากะลองเนี่ยเขาเดินถือมาเลย
น้องอาจจะชอบของหวานนะของหวานอะไรอย่างเงี้ยไงลูกเออ
อันนั้นอาจจะเริ่มหวั่นๆเพราะระดับ CEO ระดับ CEO มาเองอาจจะเริ่มหวั่นๆแต่เรามั่นใจนะเรามั่นใจว่าเราก็มีดีพอที่จะไปลงแข่งขัน
เออ
ไม่เพราะว่าพอคนแบบเอาหน้าพี่เก่งไปแล้วคนก็บอกว่าหนูลองเปลี่ยนจากพ่อครูเป็นอาจินไหมอะไรอย่าง
ครับ
เขามีเวทมนต์เออเขาก็ปกป้องได
เงี้ย เขามีเวทมนต์เหมือนกันหล่อเหมือน้กันอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็อาจจะอีก multiverse หนึ่ง แต่ multiverse เนี้ยเป็น multiverse ของพ่อครู
แปลว่ายังไงเราก็ชนะหรอ
ก็เราก็ไม่ชะล่าใจนะเขาอาจจะข้ามมา multiverse เราแต่เราก็ช่วงนี้ก็บำเพ็ญศีล ทำตัวนิ่งๆใช
ไม่เรามีมนต์อะไรไปสู้เขา
่
เ
มนต์อะไรไปสู้
ครับ
ราบอกมนให้แม่
เขาเออ
ผมบอกแล้วผมบอกขออนุญาตกล่าวถึง
น้องเขม
ผมบอกวินไปแล้วว่า
ขออนุญาต
ปลาส้ม ให้วินลองพิจารณาดูแล้วมา collab กัน
เอออ๋อหมายถึงว่าเป็นรสชาติรสชาติปลาส้มเอ่อ
รสชาติปลาส้มใช
ไม่เพราะเราจะบอกอะไรแม่น้องเขมหน่อยว่า
ไม่อะไรใหม่ๆเออ
ครับ
ให้โอกาสนิดนึง
อย่าพึ่งอย่าพึ่งเอออย่า
อย่าพึ่งอย่าพึ่งผมเพิ่งสร้างตัว ก็ในอนาคตผมอาจจะเป็น CEO
เออ
ก็ได้ก็จะมา ทำให้บารมีของผมอาจจะเยอะขึ้นนิดนึง
เออก็เรียกว่าสู้สุด
คือ EP 7 นี่เราจะ
สู้สุดสู้สุด
comeback เราจะทวงบัลลังก์เราคืน
ครับ เก่งว่าอาจจะ comeback
อาจจะ
เพราะเก่งก็ยังไม่ได้ดู
EP 7
ยัง confirm ไม่ได้ว่าจะ comeback หรือเปล่า
แต่เราต้องคิดนะว่าถ้า EP
ครับ
7เราไม่ comeback ทั้งโรงเลยนะ
เออ
ผมว่า
ทั้ง
ถ้าไม่ comeback อ่ะผมว่าน่าจะ มาทั้ง multi ของเปโรสละ EP หน้าอาจจะเป็นกระหัง
ทำไมคะ
อาจจะเป็นผีแบบผีพายผีโพรงอะไรแบบเนี้ย
เออ
เพราะว่าถ้าวันนั้นที่พี่เก่งไม่ comeback เก่งอาจจะโดนไม้ที่แฟนๆเอาไป
ครับ
ร่วมไอ้นี่กับเรานะ
ถ้าพี่เก่งไม่ comeback พี่อาจจะต้องระวัง back
อาจจะระวังแบ็กนิดนึงครับ
แต่ก็คือเชื่อว่าอีก EP 7ก็น่าจะเข้มข้นมากขึ้น
เก่งว่าเข้มข้นมากขึ้น
เออ
เพราะว่าถ้าไม่เข้มข้นเราคงไม่เปิดขายบัตร อันนี้พูดตามจริง
โอเค
ใช่เพราะว่าอยากให้ทุกคนได้อยู่ moment ที่แบบพิเศษแบบนี้ด้วยกัน ครับ
เมื่อวานนี้มีแบบว่า spoil เพลงไปแล้วหนึ่งเพลงเพราะว่ามันเป็นแบบว่ามันเศร้ามากน้องร้องเพราะมาก
ครับ อุ้ยน้องร้องเพอมาก เพอมากเพอมาก
ยังไงบ้างเราได้ฟังเต็มๆหรือยัง
จริงๆวันนั้นก็ได้ฟังตอนที่แบบก่อนที่น้องแบบจะไปอัดอะไรแบบเนี้ยใช่น้องก็มาร้องให้ฟังแล้วก็มาเปิดให้ฟัง
คนแรกอีกแล้วฟังคนแรกอีกแล้ว
ก็คนใกล้ตัวก็ต้องได้ฟังคนแรกอยู่แล้ว
เอ
เคย
ครับ
อ
สรรพนาม
คนใกล้ตัว
แม่ฟังยังแม่กลัวแม่ฟังยัง
แม่ไม่น่าได้ฟัง
ขิงใครไม่ได้ขิงแม่ไปก่อนขิงแม่ก็เอาวะตอนนี้ขอขิงแม่
โอเค โอเค
ครับ
เพราะแน่นอน
เพราะแล้วก็น้องแบบร้อง
แต่น้องร้องเศร้ามากเลยนะ
น้องพัฒนาขึ้นแบบเยอะมากๆเลย
สงสารน้องมากเลยนะ
น้องน่าจะอินกับน้องเขม เก่งเก่งเก่งรู้สึกว่า part นี้เป็น part ที่ท้าทายสำหรับน้ำปิงแล้วก็น้ำปิงก็ทำออกมาได้ดีมากๆเพราะว่าตอนที่เก่งฟังครั้งแรกก็คิดอยู่เหมือนกันว่า น้องจะถ่ายทอดออกมายังไงแล้วแบบไหนเพราะว่าด้วยความที่น้อง ก็มี character ที่ชัดเจนแล้วก็น้องเข็มก็มี character ที่แบบชัดเจนเหมือนกัน
เศร้ากัน
ก็รอลุ้น จนออกมาดีมากๆดีมากๆครับ
การันตีหน่อยว่าเพลงนี้มันดีแค่ไหน
การันตีแน่นอนถึงแม้จะออกมานิดเดียวแต่เก่งรับรองว่าเพราะ ครับ
ของจริง
รอฟัง
รอฟังของจริง
อ่ะฝากหน่อยดีกว่าค่ะว่า
ครับ
EP 7มาเจอกัน
ครับก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ EP 7 นะครับมารับชมพร้อมกันนะครับผมรับรองว่ามีเซอร์ไพรส์ให้ทุกคนได้ดูแน่นอนครับนี่
กี่ล้านดี EP 7กี่ล้านดี
ครับ ก็ ขอไม่เยอะฮะขอสัก4 ล้าน 5 ล้านก็ได้ฮะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณ